สวัสดีครับเสี่ยครับ โอ้โห ครับ ผมโกปุ๋ยฮะอยากจะแนะนำพิธีกร สาวสวยคนใหม่ของวงการนกกรงหัวจุกนะฮะต่อไปพิธีกรคนนี้จะเป็นพิธีกรภาคสนาม ของเราทั้งปีเลยฮะทั้งปีเกี่ยวกับการแข่งขันนกกรงหัวจุกที่มี สมาคมอนุรักษ์เพาะพันธุ์นกกรงหัวจุกและเน็ตกาแฟเข้าร่วมสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ เลยขอแนะนำเลยนะครับน้องพิงค์เน็ตกาแฟครับพิธีกรแสนสวยของเราครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอขอบคุณโกปุ๋ยมากนะคะขอสวัสดีนะคะสำหรับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มาเข้าร่วมนะคะในการแข่งขันชมรมนกกรงหัวจุกในครั้งนี้ค่ะแล้วก็ในส่วนของผิงนะคะก็จะเป็นในส่วนของพิธีกรภาคสนามอีกหนึ่งท่านนะคะยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้เลยละกันเดี๋ยวผิงค่ะจะพาไปดูนะคะว่าวันนี้ในงานของเรานะคะมีอะไรกันบ้างนะคะเรียนเชิญเลยค่ะ
ตอนเช้าก็ไปคุมเสียงทองอยู่
เซเว่น
นะครับ ประเทศซาเล้ง
นี่ครับจะตายหมดเลยครับแต่ถ้าเรามาเพาะพันธุ์นะอย่างท่านทรงศักดิ์ว่าบอกว่า5
โอ้ ตัว
มีโรตี มีร้านเจโอ
กราบเรียนท่านนายกสมาคม คุณธงชัยไพศาลจรุงนายกสมาคมอนุรักษ์เพาะพันธุ์นกกรงหัวจุกนะครับและสมาชิก ชาวนกกรงทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสมาคมอนุรักษ์เพาะพันธุ์นกกรงหัวจุกนะครับได้จัดการแข่งขัน นกประเภทเสียงทองสากลปากเปียกและนับดอกโดยมีจุดประสงค์หลักก็คือ ข้อ1นะครับสมาคมเราตอนนี้นะครับได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายจากการที่เราเล่นนกกันมานานนะครับ นกกรงหัวจุกท่านก็ทราบว่า ยังเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองใครครอบครองหรือใครเอาไปเลี้ยงยังผิดกฎหมายอยู่นะครับแต่ ตอนนี้ในส่วนราชการนะครับตั้งแต่ปี 35 และปี 46 ได้แจ้งว่าถ้าใครครอบครองก็มีใบครอบครองได้และพอปี 52 นะครับเขาก็ให้อนุญาตให้เพาะพันธุ์ได้นะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับท่านนายกสมาคมนะครับโดย ท่านธงชัยนะครับและทีมงานนะครับได้ยื่นจดทะเบียนต่อ กระทรวงมหาดไทยนะครับและก็ได้ผ่านการจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยสมาคมที่เราจัดขึ้นมาวันนี้โดยมีวัตถุประสงค์หลักดังนี้นะครับข้อ1นะครับส่งเสริมการเพาะพันธุ์นกกรงหัวจุกนะครับและให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงนกกรงหัวจุกนะครับให้ถูกต้องเพื่อให้การเลี้ยงควบคู่กับการอนุรักษ์อย่างยั่งยืนนะครับ อย่างที่2นะครับเป็นศูนย์กลางในการติดต่อประสานงานระหว่างส่วนราชการนะครับกับเอกชนผู้เพาะเลี้ยงนกกรงหัวจุกนะครับ ข้อที่3ครับ เป็นศูนย์กลางในการติดต่อจัดประกวดแข่งขันและส่งเสริมความสะดวกให้กับบุคคลหรือชมรมนะครับโดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อการกุศลเท่านั้นเช่นนะครับให้การศึกษานะครับแก่นักเรียนนักศึกษาอุปกรณ์การศึกษาบำรุงสถานที่ต่างๆนะครับ ข้อที่4นะครับเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างในครอบครัวก็คือหมายความว่านะครับสมาชิกในครอบครัวสามารถวันหยุดใช้เวลาว่างมาวันหยุดมาเล่นนกเพื่อความบันเทิงนะครับ ช่วยให้เยาวชนมีจิตใจรักนกครับมีจิตใจเมตตาวารีนะครับ ข้อที่5นะครับร่วมมือประสานระหว่างองค์กรเอกชนและราชการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับเกี่ยวกับนกกรงหัวจุกเพื่อทำการกุศลนะครับ ข้อที่6นะครับส่งเสริมธุรกิจเกี่ยวเนื่องเช่นการทำกรงทำตะขอนะครับผ้าคลุมนะครับอาหารนกนะครับ เพื่อสร้างอาชีพและรายได้ให้กับประชาชนและส่งเสริมนกกรงหัวจุกให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจในอนาคตนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับตอนนี้นะครับข้อมูลที่ สมาคมต้องการก็คือหมายความว่าเราต้องการสมาชิกเพื่อให้ท่านแจ้งนะครับการครอบครองนกว่ามีนกอยู่กี่นกนะครับมีใบครอบครองแล้วหรือยังถ้ามีแล้วนะครับมีใบเพาะพันธุ์หรือไม่ครับข้อมูลส่วนต่างๆเหล่านี้ครับจะ เป็นข้อมูลให้สมาคมไปจะอนุเคราะห์จากส่วนราชการเพื่อให้นกกรงหัวจุกเป็นนกถูกต้องตามกฎหมายต่อไปนะครับ วันนี้นะครับขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอขอบคุณ ท่านกฤษหมู่บ้านนักกีฬาต่อไปลำดับต่อไปเราจะให้ท่านนายกสมาคมอนุรักษ์เพาะพันธุ์นกกรงหัวจุกกล่าวเปิดงานเพียงสั้นๆนะครับเพราะว่าพี่น้องชาวนกทั่วทั้งประเทศคงทราบแล้วว่าท่านเสี่ยธงชัยท่านไม่พูดมากท่านคงจะพูดว่า เปิดการแข่งขันนะครับเรียนเชิญฟังเสียงของท่าน
แค่นั้นน่ะง่ายเขาเปิด
ครับสวัสดีพี่น้องนักนกกรงหัวจุกทุกท่านเลยนะครับ ครับ ขอเปิดงานการแข่งขันนกกรงณบัดนี้นะครับ
นี่ครับตบมือให้ท่านหน่อยครับ ครับ เป็นสโลแกนง่ายๆของดับเสียธงชัยแลสกอตสั้นๆว่าเปิดการแข่งขันและ ถ้าสโลแกนทั่วไปก็คือพี่มีแต่ให้ครับนี่ครับคนคนนี้ครับชัดเจนโปร่งใสครับ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราก็มาดูนะคะสำหรับบรรยากาศนะคะในการแข่งขันนกกรงหัวจุกในครั้งนี้นะคะซึ่งประเภทที่ดิฉันจะพาไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของการแข่งขันนกเสียงทองนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างค่ะ
4 ดอก 3 7 2 2 ดอก 4 2 6 ดอก
ครับจับเบอร์ได้อย่างเดียวนะครับ หมดเวลาครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันนกกรงหัวจุกในครั้งนี้นะคะและแน่นอนค่ะสำหรับในครั้งหน้าค่ะจะเป็นที่ไหนคะ
ที่จังหวัดชลบุรีครับวันที่ 22 เมษายน 2555 ครับ
2500 ที่ใกล้จะถึงนี้เองนะคะก็ขอเรียนเชิญสำหรับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะก็ตามไปแข่งขันกันได้นะคะที่จังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะ
ครับผม ครับยินดีต้อนรับครับ
ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับตัวแทนทุกท่านนะคะจากชมรมสมาคมเพาะพันธุ์นกกรงหัวจุกต่างๆนะคะที่มาให้เกียรติในงานนี้นะคะและหวังว่าโอกาสหน้าค่ะก็คงจะได้เจอสำหรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาแล้วนะคะก็ลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ